โทรมาบอก อะไรวะ ผมพูดหยอกๆไปงั้นแหละ
ใช่เหรอ
หยอกหยอกส้นตีนเนี่ยหยอก
เร็วๆดิ
บอกเราใช้
หยอกมาดูรุ่นเลเวน
นะครับ
เด็กเขาเรียกปีนเกลียวไอ้แก๊ก
เดี๋ยวค่อยนอนเดี๋ยวค่อยนอนทีเดียวไปเลย
หลังไง
มันขาหัก
ไปเร็ว
ไม่จะตายแล้วโอเคครับ
รีบร้อนวิชาลุง
เพิ่งได้นอน
ลุงคึกอะไรเนี่ย
มันเพิ่งฟื้น
เจ๊ขาหัก
ที่เราจะทั้งเมืองดีกว่า
เจ๊เบอร์เกอร์ ขาหักขาหัก
ลุง
อะไร
แล้วเรื่องที่ผมขอลุง
ขออะไร
ขอสั่งเพิ่ม
ไม่ให้ มึงจะไปสักที่อื่นก็ได้นะ มึงจะไปสักที่อื่นก็ได้นะแต่ลายมึงจะไม่เหมือนกันแล้วอ่ะ
แม่ฉีดยาให้หน่อย
แล้วผมมีครึ่งครับ
เร็วๆ
แก๊งบางอยู่ซ้ายมือนะ
นะ
หน้าโรงพยาบาล
ซ้ายไหน
ซ้ายมือ
หน้าครับลุงตีได้
หยุดครับหยุดหยุดหยุดครับผมหยุด
กูไอ้บ๊อบ
หยุดครับหยุดหยุดครับหยุด
ว่าไง
อันนี้ผมซินเวอร์นะครับเนี่ยเบอร์นี้เลยครับเดี๋ยวผมจะบอกว่าผมขอโทษเรื่องคำพูดนะครับผมพูดหยอกกับลุงปู่เฉยๆ
อ่ะฮะ
ครับไม่ได้คิดอะไรขนาดนั้นครับผมก็นับถือลุงเหมือนปู่นี่แหละครับ
เดี๋ยวไปหาเราอยู่แถวนั้นแหละ
อะไรนะฮะ
เราอยู่แถวกระดาษเดี๋ยวไปหา
จะมาตีไม่ได้ลุง
เออเดี๋ยวไปหา
จริงจัง
ให้เต๋ยโทรไปบอกชัวร์ ให้เต๋ยโทรไปบอกชัวร์
เมื่อกี้ผมตีตัวที่มันวิ่งมาจากที่สูงขี้สองตัวเลย
ใช่ต้องยังตีอย่างนั้นหามุมเอาตีจากที่สูงงานเล่นที่สูง
มันมาจากที่สูงนะลุงผมอยู่ต่ำกว่ามันขี้สองตัวเลย
เอาเหรอ
ใช่มันวิ่งแบบเหมือนเอาหน้ามารับไม้ผมอะ
ก้มหัวเปล่า
พี่ตีข้างหน้าเหรอ
มันวิ่งขึ้นเนินมาเมื่อกี้เนี่ย
ได้ยินเสียงปุ้งปังปุ้งปัง
ลูกซองใช่ไหม <laughs> ปุ้งปังอ่ะ
แต่งั้นแหละไม่ได้เล่น
ไอโซเอาเบอร์
ไอ้รู้ไหมเมื่อกี้มันโทรอะไรมาหากูมันโทรมาหากูไอ้บอกว่ามันหยอกกู
โซ
ตัวทีครับตัวทีครับ
ใช่เหรอครับลุง
ใช่
โทรมาด้วยส่งข้อความมาแล้ว
คำพูดเป็นอย่างหลายอย่างมากเลย
อืม
เลขเลย
หัวหมดคันเลยแม่ง
เอาไงกับพวกแม่งเดี๋ยวมันเหมือนแบบบอกว่าพวกเรากากไอสัตว์
ใช่ แล้วแบบมาเหมือนจะมาตบเราโชว์ตอนหน้ากระหลับที่ให้2-2อ่ะสุดท้ายก็โดนตบล่วงไป
อ่ะฮะถ้าไอเซิร์ฟไม่เข้าไปกูบอกเลยไอ้ดอยก็ต่อยล่วงตะกี้เนี่ย
ใช่ผมเหลือเยอะเมื่อกี้
ใช่
ไม่แต่ผมได้ฟรี8-9 หมัดเลยนะ
ใช่ใช่ไม่ถ้ามึงไม่เข้าไปมันก็ล่วงเหมือนเดิมไอ้เซิร์ฟ
ใช่เราจะเหลือ2-0
ถ้ามึงไม่เข้าไปมันจะหลอกกว่านี้เว้ย
อ๋อ
แต่ไม่เป็นไรทำดีแล้วตะกี้นี้ทำดีแล้วทำดีแล้ว
สุดยอดเลย
มึงยี่ดุดีเท่อะมึงเฟี้ยวเลย
ไอ้ต่อยมันต่อยนานเกินอ่ะ
เอาไม้ไปโชว์
มันพาเข้ามุมมันพาเข้ามุม
บอกเราตีหัวกันเองเดี๋ยวเราต้องไปตีหัวมัน
แต่ก็ไม่เจอเลย
ตอนแรกแม่งวิ่งมาหาผมก่อนเลยลุงสองคนโอ้โห
ไม่เอาคัมภีร์ตบหน้ามัน
มันไม่มีสัญญาณครับพี่ก็เลยงงว่าจะเริ่มตอนไหน
ก็หย่อยแม่งอยู่โคตรไกลเลยทีแรก
พี่อยู่ไกลมาเลยลุมพี่เติร์กไง
ตอนนี้เรามี16 คนแล้วนะ
ถีบขาแล้วนะ
ถ้ามีไอ้สมิงโก้อีกก็เป็น17
ไม่เจอเลย
ลูกส่งใครวะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
แต่เดี๋ยวคอยดูเดี๋ยวคอยดูไอ้เต๋ยไอ้เต๋ย
ครับครับ
บอกให้มันเป็นรวมที่เดิมดิแต่กูจะไปหา
เออ
อาตีใส่ไปนะอาตีเรือ
ไปไหนนะครับ
บอกมันอยู่ที่เดิมอ่ะเดี๋ยวกูจะไปหามัน
ขอครบด้วยบอกว่าขอคนครบ
พูดเยอะๆเข้าเมืองด้วยอาตีเรือ
เอาดิได้สื่อตัวกูมาทุกวันเลยเอาดิ
อาติลืมพูดแล้ว
เรียนยังไม่จบเลยเฮีย
ลืมพูดแล้วนะ
โคตรแรง พูดไม่เกรงใจคนนอนอยู่นู่นเลยแม่ง
สิ่งที่เราจะไอ้นี่ได้คือบิ๊กมัมเว้ย คนที่ช่วยเราอ่ะ คนที่ช่วยเราอ่ะคือบิ๊กมัม อะไรว่าใครหมุนเอากาชารูปเลขส่งมาเลยจะเอาใส่ตัวอ๋อ สามารถเปลี่ยนทะเบียนรถได้แต่เสีย 80,000 สมมานี่ดิสม
80,000
80,000 บาทนี่อันไหน
999ดีไหม
ลุงคือบาทหรือเปล่าคือบาทไหน
บาทในเกมเนี่ย
ตัวเสร็จแล้วกรุณาออกไปนอกโรงพยาบาลด้วยนะคะ
ไอ้สมมึงว่ากูควรเอาเลขทะเบียนปะ
แค่
พี่จะเอามาทำอะไรที่ทะเบียน
เออว่ะ
เหมือนพี่จำไม่ได้อย่างนั้นนะ
เฮ้ยเอ็กเลข102 X 102 102รถไง
สมลุงน้อยใจแล้วน่ะเดินไม่คุยกับใครเลยเห็นไหมน่ะ
ทะเบียน999จันทร์อังคาร999
เอาเงินที่อ้วนนี่โอมี
ตามมาก่อนเลข
โอเล่นหุ้นไว้
เลข99มันแพงอ่ะแสนนึงอ่ะ
แสนนึงก็เฮียแล้วอะไรอ่ะมึงบอกเปลี่ยนทะเบียนกูก็ต้องเอาก่อนดิ
99มีคนเอาแล้ว
เอาอะไรเฮียอะไรแกงให้90,000 90,000
ถ้าแสนนึงเดี๋ยวผมไปลบคันนี้ทิ้งเลย
ไม่เอา90,000
ผมเอามาแล้ว
90,000แล้วสามารถเปลี่ยนทะเบียนได้ไหมล่ะ
เปลี่ยนได้
เอาไปติดกับคันอื่นได้มั้ยหรอ
ไม่ได้ไม่ทำ
เอาถ้าซื้อทะเบียนมันก็ต้องติดอยู่ทะเบียนกูตลอดชีวิตอะเด้
มันเสียค่าโอนไง
เสียค่าโอนอะไรอะค่าโอนเท่าไหร่อะ
ค่าโอนมันแพง
ก็ต้องถูกอะตรงนั้นดิ
ไม่มันมีประมูลทะเบียนรถด้วย แต่ว่ายังไม่ประมูลไงอันนี้คือเอามาให้ใส่ก่อนๆตอนนี้มีแล้วเนี่ยเอ็มมันทำให้มาคันหนึ่งเนี่ย999ถ้าแสนนึงนี่คือแบบอันนี้เลยอะคือลบคันนี้ทิ้งให้เลย
แล้วมีคนเอาไปยังเอาดี 90,000ดิกูมีไม่ถึงอ่ะ
ก็15,000สุดละ
อ่ะได้ JAK 999
แป๊บนึง เลขอะไร
JAK 9999
เลข
เลข102 9ได้กี่ตัว4ตัวนะ
ได้3ตัว
9 3ตัวละ
เกมมันเลข9เหรอ
อะไรนะ
เกมเลขอะไร9เหรอ
เลข102
102
มึงเลขอะไรจะโอนตังค์ให้
เลขแป๊บนึง เลข2
90,000เท่าไหร่นะ
95,000
อ่ะ
อ่ะไปเข้าดูในกระดาษเลย
ไอ้ดูรถกูดูรถกูสอมมาดูรถกู สอม
ครับพี่
นี่ดู ดูนะหนู
ยัง
ยังอุ้ย
คันนี้แหละ
ทะเบียนอ่ะ
นานพี่
เบียน
เย้
นี่มา
ของหัวด้วยเอ็ก
ตีเลขอะไร
แรงไหมแรงไหมแรงไหม
เลข38
เฮียนี่แหละแลมโบกินี่ขอบ21ดูดิดูขอบรถดิ ดูขอบรถดิขอบ21ไอ้สัตว์ เฮียจานโคตรใหญ่แม็กใหญ่จัด
ใช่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 
ไอ้ตีเปลี่ยนทะเบียนด้วยเหรอ
ไม่เปลี่ยนไม่มีตังค์
ไอ้สมกูเสียไป 95,000 นะ
ตีเลขอะไร
ก็สวย
อ้าวเขาเสีย80,000ไม่ใช่หรอทำไมพี่เสีย95,000ล่ะ
เลข9ไงมัน 85,000 95,000
เลข9แพงกว่าเลข9
อย่างเรียม
มีด้วย
ดาวคอนเลนลิ้นเลย
ตีเลขอะไรนะ
38
เฮ้ยมานี่มานี่มานี่ตามมานี่ ตามมานี่ตามมานี่ เอาเหรอ
ครับ
หัวหน้าคนไหนนะเมื่อกี้เนี่ย
ผมเองครับถ้าจะทำอะไรไม่ต้องทำน้องผมนะทำผมคนเดียวพอ
กูไม่ได้ทำ
คนพูด
มึงบอกว่าพวกกูกากเหรอความหมายอ่ะ
ไม่ใช่ครับผมไม่ได้บอกว่าลุงกากครับ
มึงบอกว่าลุงทีมกูตีไม่เป็นอ่ะ
ตอนลุงไม่อยู่อะครับแต่ถ้าตอนลุงมาผมเชื่อครับร้อยโปร
ไม่เกี่ยวเด้ มึงดูถูกพวกกูอ่ะ
ผมไม่เชิงว่าดูถูกครับลุง
แต่สิ่งที่มึงสื่ออ่ะคือดูถูก
เอางี้ลุงถ้าลุงจะทำอะไรผมขอทำผมคนเดียวแต่น้องผมไม่เกี่ยว
กูทำทั้งแก๊งอยู่แล้วถ้ากูจะทำอ่ะ
ทำแค่ผมพอครับลุงเพราะว่ามันเป็นคำพูดของผม
มึงเป็นใครอ่ะที่กูต้องทำมึงคนเดียวอ่ะมึงเป็นใครมาคุยกูได้อ่ะ
ผมเป็นเฮดของแก๊งครับผมขอรับคนเดียวพอ
แล้วทำไมแล้วกูต้องแคร์ไหม
ก็รู้ครับลุงไม่ต้องแคร์แต่ผมไม่อยากให้คนข้างหลังมันเดือดร้อนเพราะผมทำอะไรไปไม่คิด ผมขอโทษเรื่องคำพูดเมื่อกี้ครับ
ลูกผู้ชายกล้าทำและกล้ารับดี
ใช่ครับผมขอไม่ให้น้องโดนพอครับผมคนเดียวพอครับผมจะยืนให้ตีถ้าลุงจะตี ส่วนคนอื่นไม่เกี่ยวครับในแก๊งผมแล้วถ้าลุงทำก็ขอให้มันจบๆกันไป
เฮ้ยลูกน้องมึงยอมได้เหรอลูกพี่โดนตีคนเดียวอ่ะกูว่าพวกมึงคงไม่ยอมเห็นแบบนั้นแน่นอนใช่ไหม
เปลี่ยนไง
แต่พูดอย่างนั้นมึงก็ไม่ถูกหรอก ถ้ามึงจะมาเป็นพันธมิตรหรือว่าอะไรอ่ะมันไม่ควรพูดกันอย่างนั้นหรอก ถูกต้องไหม
จำไว้ไอ้หนู
ขนาดกูยังรู้เลยว่าพวกมึงต่อยเก่งอ่ะมีคนบอกกูกูก็ยอมรับว่าพวกมึงต่อยเก่งกูยังไม่เคยพูดว่าเฮ้ยพวกมึงแม่งกระจอก
เออ คุยกับรุ่นใหญ่อย่าปีนอะไรเปล่า
ครับผม
กูเป็นคนที่ไม่ทำใครมั่วอยู่แล้วอ่ะแต่กูแค่ถามเฉยๆว่ามึงอยากมันด้วยไหม
ก็นี่ไงครับผมเลยเลือกฝั่งลุง
อ่าฮะ
เออแค่นั้นแหละแค่เลือกก็แค่พูดแต่ไม่ต้องอะไรสาธยายยาว
ไม่ต้องไอ้นี่เยอะเลยจริงๆเราอยู่ด้วยกันไปนานถ้ามึงมีอะไรพวกกูพร้อมช่วยเสมอถ้ามึงมาช่วยกูครั้งนี้กูก็ถือว่ากูช่วยมึงเหมือนกัน
ครับลุง
เห็นไอ้เต๋ยบอกว่ามันเป็นลูกน้องเป็นน้องๆมึงเฉยๆรู้จักกันอ่ะ
ใช่ครับผมเป็นหลานแกครับ
อ่าฮะ นั่นแหละก็ไม่มีอะไรหรอก ลูกผู้ชายดี
มึงมีลูกแล้วเหรอ มึงมีลูกแล้วเหรอเขาแฟนมึงนะเขาแฟนนะ
ไม่มีไง
ไป
พี่บิ๊กลองดูทรงผมพี่กับพี่สมชายดิตรงเดียวกันแต่ของพี่สมชาย
ลุงแต่งรถกันเถอะ
ไป ซ้อม โอนเงินไหมกู50,000ไอ้แจ็คกี้โอนไหมกู50,000 102
ดูดีดูดี
แต่งรถกันเถอะ
ผมมี10,000ครับ
ไอ้สมชายขอ50,000
หน้าแหว่ง
มึงคิดว่ากูซื้อทะเบียนมาโง่หรือไม่โง่พูดให้กูฟัง
แหว่งใช่ไหม
พูด
4 5 4 2
พูด
โคตรเท่
น่าจะเป็นเพราะเลือก
พูด
นะพี่
มึงว่ากูโง่ไหม
แย่ตี
พี่เอ็กซ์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 
ถ้าพอใจไม่มีคำว่าแพงพี่
สุดยอดตอนกี้สี่เฮีย
95,000ไม่ได้
เจ เฮียล้อแม่งใหญ่มากไอ้สมขึ้นมาสม สม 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 ไอ้เต๋ยขึ้นมาไอ้สม
โอ้โหลุงทะเบียนสวยเกินบางที
ก็ธรรมดากูรวยอะ อะไร
แจ็คกี้มันจะเอาด้วยแต่มันจะเอาป้ายทะเบียน HEE อ่ะ
โอ้ไม่ใช่ผมไม่ได้จะเอา
แปลว่าอะไรวะ HEE
ไม่ใช่
HEE แปลว่าอะไร
HEE
โอ้ยเฮียจังไรสัตว์เลยแจ็คไอ้ควาย
พี่เขาคิดผมไม่ได้พูด
เฮ้ยชายาขึ้นมาได้ชายาขึ้นมา ไปเจอร้านที่แต่งรถ เจอแต่งรถ เฮ้ยชายามึงคิดดีแล้วเหรอกูเพิ่งพูดเล่นๆให้มึงฟังเองนะ
ผมเป็นคนพูดจริงด้วยดิผมเป็นคนเชื่อคนง่าย
เฮ้ยคันนี้แรงสมคันนี้โคตรหยาบพลาดเลยเฮีย
พี่เอ็กซ์สปอย
แต่กูไม่รู้ว่าทะเบียนกูโอนได้ไหมกูคิดว่าทะเบียนกูโอนได้แค่เสีย50,000ไงไม่ต้องเสียเยอะไงมันจะมีประมูลทะเบียนด้วยอ่ะสมกูว่าไม่มีทะเบียนไหนดีไปกว่านี้แล้วอ่ะ789ก็ไม่ดี99แล้วมันไม่สามารถซื้อทะเบียนซ้ำได้ด้วยนะ
ใช่เหรอ
ใช่ เฮ้ยเอ็กงั้นเลขไม่ได้เซ่มึงพูดอะกูจะกี้เนี่ยไอ้เหี้ย
ซ้ำได้แต่เปลี่ยนหนังสือ
ไม่ได้
ได้
ไม่ได้ควายไม่ได้กูซื้อแล้วไอ้สัตว์กูใครทะเบียนใครรถทะเบียน99แบบกูตียันตีนเลยเหี้ยตียัดยาด้วยไอ้สัตว์
เอาก็เหมือนไอ้นี่จริงๆไงที่แบบเขาทะเบียน999
ไม่ได้มึงพูดอะกูเองเมื่อกี้เนี่ยมึงเรียกมากูแล้วใครจะเอาทะเบียนธนาคารกูไปล่ะงั้นมึงเอาเงินกูมา15,000ไอ้สัตว์
ไม่ JAK ไม่มีแล้ว JAK ซ้ำไม่ได้แล้ว
ไม่ตะกี้เนี่ยแล้วใครทะเบียนซ้ำกูไม่มี
มีรถผมไงตอนเนี้ย HUX 999ตอนนี้
มึงเอามาคืนกูเลย15,000ไอ้เหี้ยเอ็กไอ้สัตว์